หลังจีนยกเลิกนโยบายโควิดเป็นศูนย์และเปิดประเทศนะคะ กิจกรรมทางเศรษฐกิจของจีนได้ทยอยฟื้นตัวกลับมาต่อเนื่องค่ะ ส่งผลให้เศรษฐกิจของจีนในไตรมาสแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เติบโตอยู่ที่ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เมื่อมองไปในระยะข้างหน้านะคะ เศรษฐกิจจีนมีแนวโน้มฟื้นตัวได้ต่อเนื่องค่ะ โดยเฉพาะในไตรมาสที่สองของปีนะคะ ที่คาดว่ามีโอกาสเติบโตได้มากกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เนื่องจากปัจจัยฐานที่ต่ำจากการปิดเมืองในปีก่อนนะคะ รวมถึงมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งการเงินและการคลังของทางรัฐบาลที่คาดว่ามีออกมาต่อเนื่องนะคะ โดยทิศทางการฟื้นตัวเนี่ยจะเป็นอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เนื่องจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของจีนเนี่ยจะเน้นเป็นการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อให้ส่งต่อเนื่องไปอย่างการจ้างงานและระดับรายได้ที่เพิ่มขึ้นนะคะ ซึ่งก็ถือว่าสอดคล้องกับเป้าหมายการเติบโตอย่างมีคุณภาพที่ทางการจีนได้ระบุไว้ในการประชุมของสภาเมื่อเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยสิบหก ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ การเติบโตของเศรษฐกิจจีนยังมีความเสี่ยงจากประเด็นภูมิรัฐศาสตร์ที่ตรึงเครียดขึ้นนะคะ รวมถึงการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลก ในขณะที่ภาคอสังหาริมทรัพย์จีนเนี่ยอาจจะผ่านจุดต่ำสุดมาแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงต้องติดตามอย่างต่อเนื่องค่ะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยคาดการณ์ว่าจีนจะสามารถเติบโตได้เกินกว่าเป้าหมายของภาครัฐนะคะ โดยคาดว่าจะขยายตัวอยู่ที่ ห้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ค่ะ
กสิกรไทยบริการทุกระดับประทับใจ